คำว่าคัดกรองเนี่ยเราเหมือนเป็นคนเปิดประตูให้คนไข้ค่ะ คนไข้จะได้ไปต่อหรือเปล่าเหมือนอยู่ที่เรา มันเป็นภาระค่อนข้างใหญ่หลวงเหมือนกัน ว่าเราจะให้คนนี้ไปหรือไม่ไปต่อ
ต้องขอบคุณทีมผู้บริหารของโรงพยาบาลท่านอาจารย์จรัสสุวรรณเวลา ท่านมีมุมมองที่กว้างไกลท่านมองดูแล้วว่าจุฬาเราน่าจะเป็นผู้นำในการดูแลคนไข้ผู้ป่วยโรคอุบัติใหม่ ซึ่งเราก็เลยใช้ตึกจงกลนีเนี่ยครับเป็นตึกที่สร้างขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ป่วยโรคอุบัติใหม่ พอสร้างเสร็จ ภายใน1 ปีเกิดจริงๆ
จุดคัดกรองเนี่ยของโรงพยาบาลจุฬามีทั้งหมด 3 จุดใหญ่ๆนะคะ มีจุดของผู้ป่วยนอก มีจุดที่อุบัติเหตุฉุกเฉิน แล้วก็เป็นหน่วยที่ตึกจงกลนี เมื่อมาได้รับคิวเรียบร้อยแล้วก็จะพบกับพยาบาลนะคะ แล้วก็ทำบัตร ซึ่งด้านล่างจงกลนีค่ะ มีทุกอย่างพร้อมนะคะ
ในนั้นมีอะไรบ้าง มีตั้งแต่จุดสกรีนนิ่ง จุดทำบัตร ที่เอ็กซเรย์ตรงนั้นก็มี ห้องตรวจ ห้อง swab เรามีการสร้างห้องที่เป็นห้องความดันลบ ตรงนั้นเป็นแท่งทั้งแท่งเลย แล้วตรงกลางจะเป็นปล่อง มันจะทำให้ระบบการระบายอากาศเนี่ยดีมากๆ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเป็นจุดที่ดีมากๆในการที่จะเป็นตึกที่รองรับผู้ป่วยโรคอุบัติใหม่ได้ดีครับ
หลังจากที่ทราบแล้วว่าคนไข้ detect นะครับ ก็จะประเมินคนไข้ตามความเสี่ยง และก็ตามอาการความรุนแรงของโรค โดยที่ก็จะโทรไปสอบถาม หรือก็คือดูเวชระเบียน แล้วก็จัดการให้คนไข้มารักษาตัวที่โรงพยาบาล ซึ่งทั้งโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม แล้วก็เป็น hospital นะครับ ในแต่ละวันเนี่ยตัวเลขคนไข้ที่มานอนโรงพยาบาลน่ะคือเคยสูงสุด 60-70 คนต่อวันเลย เราไม่เคยมี limitation มันเกิน limit ได้ตลอด เราก็จะพยายามช่วยเหลือให้ทุกคนได้รับการนอนโรงพยาบาล
ตอนนี้เราก็พยายามจะเน้นรับคนไข้กลุ่มเปราะบางตรงนี้ได้ positive ที่เรา แล้วก็หาเตียงที่เราได้นอนโรงพยาบาลจุฬาเพื่อให้เขากลับไปอยู่กับลูกหลานได้อย่างปกติ ปกติเราจะมีการให้มารับบัตรคิวตอน 6 โมง 7 โมงเช้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการมารับบัตรคิวมานั่งรอกันตั้งแต่ 6 โมงเย็น บางคนเอารองเท้ามาจอง แล้วก็นอนรอกันอยู่ตรงนั้น เราน่าจะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะฮะ ที่ตอนนี้ปัจจุบันเรายังให้ walk in อย่างนี้อยู่ คือเราเป็นห่วงคนที่ไม่สามารถเข้าถึงระบบออนไลน์ เราก็จะเห็นคนอายุ 70-80 ปีให้มานั่งจองออนไลน์ เขาทำไม่ได้ แล้วเราก็อยากจะช่วยคนทุกคนจริงๆ
คือเราทำงานบนความไม่มีขีดจำกัด หมายความว่าเราไม่ต้องเลือกเลยว่าคนนั้นมีเงินหรือไม่มีเงิน เพราะฉะนั้นเรามีแค่แรงแล้วก็มีอุดมการณ์ที่จะดูแลคนไข้ พวกเราอะต่อสู้กันไปได้เพราะว่าทีมของเราทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คนทำความสะอาด พนักงานรักษาความปลอดภัย พี่รปภ.ที่ช่วยดูแลการจัดคิว เจ้าหน้าที่ชุดฟ้า ผู้ช่วยพยาบาล พยาบาล แม้แต่ทีมแพทย์ มันมองเห็นความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของโรงพยาบาลด้วยนะคะ เพราะว่าทุกๆคนละจากงานหนึ่งที่ตัวเองทำอยู่ แล้วมาช่วยกันทำอีกงานหนึ่ง ส่วนตัวแล้วเป็นพยาบาลที่ดูแลเรื่องการคัดกรองอาการของผู้ป่วยนอก ทุกคนเอาความรู้ความสามารถของตัวเองที่ได้ค่ะ แล้วก็ปรับตัวเองเพื่อมาช่วยเหลือกัน
จุฬาลงกรณ์เนี่ยเป็นที่หนึ่งในประเทศไทยเลยที่รับคนไข้นอนโรงพยาบาลเร็วที่สุด คือเอาประโยชน์ของคนไข้เป็นหลัก
เป็นภาพหนึ่งของประวัติศาสตร์ พวกเราทุกคนเรามีความรับผิดชอบที่เราเป็นหมอในฐานะจุฬาลงกรณ์และสภากาชาด